สวัสดีค่ะ มีรถกระบะเครื่องยนต์เบนซิน cab เปิดได้เกียร์ออโต้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota hilux Vigo 2.7 Smart Cab เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ Smart Cab cab เปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock full option เลยนะคะ ติดแก๊สพร้อมเลยนะคะ เป็น cng นะคะ จากโรงงานค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของ smart cab cab เปิดได้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ติดแก๊ส cng จากโรงงานผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาท และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ Toyota hilux Vigo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน cng โรงงานนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ